สวัสดีนะคะ ทหารรับจ้าง โฟเองค่ะ <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ วันที่ สาม กรกฎาคมนี้ เป็นวันที่จะอัปเดตซีซั่นใหม่ โฟเลยจะมาแนะนำปืนที่โฟรู้สึกว่ามันเก่งมากเลย นั่นก็คือ แอล อาร์ <laughs> patch ที่โฟอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือ patch ที่จะอัปเดตเข้า global เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่มีการปรับแก้อะไรใหญ่ ๆ แล้วนะคะ เป็นปืนที่ในซีซั่นเก้า damage เหมือนน้องๆโฟในตอนนี้เลยค่ะ โฟคิดว่าถ้าราคามันไม่แพงเกินไป น่าจะได้เห็นคนเอามาเล่นกันเยอะนะคะ ราคาประเมินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น จนถึงแสนสอง ราคานี้เล่น อาร์ พี เค หรือ เอช โฟร์ ก็ได้นะคะโฟว่า เพราะกระสุน ห้า ตัวนี้เนี่ย เฉลี่ยนัดละ สองพันสี่ร้อย แพงมาก ข้อดีของมันก็คือ damage สูง ลำกล้องสั้นบวกความเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำประมาณ เจ็ดสิบห้า ระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร อัตราลั่นเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ เห็นไหมทุกคน นี่คือไรเฟิลที่ครบครันมากเลยนะ ดีทุกอย่าง ยกเว้นราคา แต่อันนี้โฟลองทดสอบเฉยๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เล่นไหมในเซิร์ฟหลัก เพราะว่าคนน่าจะเหมาจนหมดตลาดแน่นอนเลยอะเอาเป็นว่าโฟแวะมาแนะนำเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเล่นปืน แอล อาร์ ก็เจอกันในแดนมืดวันที่ สาม นี้นะคะ บาย